สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถสายบรรทุกรถสายที่ว่าทำมาหากินแบบว่าต้องยกขึ้นยกลงครับมีติดดั้มให้พร้อมว่าจะแก้เขาแก้หินแก้อ้อยแก้มันได้สะดวกครับสำหรับรถสายบรรทุกคันนี้อันนี้ครับนี่ครับรถดั้ม Ford Ranger ครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับ Ford Ranger ตัวนี้ครับเหมาะอย่างยิ่งเลยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องครับอยากได้เอารถที่ว่าเขาสวนเขาให้รถสายทำมาหากินไปบรรทุกส่งของส่งหยังนี่เพื่อให้เฮานี่ได้ทำงานสะดวกครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายเป็นเครื่อง สองจุดสอง ครับนี่เอาชมเบื้องด้านฟังทางซ้ายขวาซะก่อนครับนี่ภาพชมรอบคันสีสันสวยงามครับมีล้อแม็กให้พร้อมงามๆเลยครับนี่ใส่งานได้แบบบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยครับล้อหลังนี่เสริมมาเรียบร้อยเป็นล้อกระดุมครับนี่แหนบสองสั้นอีกตั้งหากโอ้โหตัวนี้สายบรรทุกบ่ต้องพลาดนะครับนี่การันตีเลยเป็นกระบะเปิดได้สามด้านครับด้านข้างเปิดได้ทั้งสามด้านนี่สำหรับกระบะนะครับ นี่ครับนี่เอาชมเบิ่งกันใกล้ๆใกล้ๆจอครับนี่ รถสวยๆงามๆสภาพบรรทุกพร้อมมาเลยพร้อมลุยราคามันกำลังพุ่งครับเอากระบะสายดำไปลุยเลยครับผมอ่าหรือว่าจะไปบรรทุกหินบรรทุกดินเขาซอกเขาซ้อยกับผู้ก่อสร้างก็ได้นะครับกระบะแข็งแรงครับ นะเหล็กแท้ๆนี่ นะช่วงลงช่วงล่างสุดยอดครับ แข็งนี่ขึ้นซื้อของฟอร์ดเลยนะครับเอาภายในครับผมนี่สำหรับภายในก็แต่งเติมมาให้เรียบร้อยครับเป็นเดิมๆทั้งคันนี่เบาะเบอะใส่ได้ครับ เบาะหนังนะครับดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายวันเถาะโอ้นี่ภายในสุดยอด แอร์มีครับแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์กระปุกนะครับเด้อว่ามันเกียร์ออโต้ นี่ครับด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ อืม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเครื่อง สองจุดสอง ครับใส่งานปกติเครื่องแห้งๆกันเลยครับนำเอารถที่ว่าสภาพดีๆเครื่องแห้งๆครับเครื่องเดิมๆจากโรงงานครับมาประกอบกับดั้มให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ใส่กันในราคาพิเศษในราคาบ่แพง นี่แหละครับข้านหน้าเดิมๆนะครับนี่ ครับน็อตเนิร์ดบ่ทันได้ขันออกนะครับ บ่ทันมีรอยขันรอยแกะนะครับผม นี่ ด้านหน้าเดิมๆรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ใส่งานมาบ่ทันได้หลายครับฝากระโปรงสวยๆมีโช้คให้พร้อม อ่าสำหรับรถ Ford Ranger รถดั้มนะครับ เอา นี่แหละครับผม มีอย่างสนใจรายละเอียดสอบถามเบอร์โทรเขามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ ครับทางร้านเฮียเพิ่นใจดีเฮียก็ใจดีเจ้ก็ใจดีนะครับ โทรเขามาติดต่อสอบถามได้ครับผม อันนี้ยกดั้มยกหยังให้เบิ้งครับโชว์เบิ้งก่อน <laughs> ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ บรรทุกได้สามตันนะครับดั้ม ตัวนี้บรรทุกได้สามตัน แต่ว่ากันที่ใส่หลายก็นั่นก็แล้วแต่นะครับบ่ได้ว่ากัน ดั้มขึ้นสูงครับสุด ได้เต็มที่เลย อ่าครับ ปึ๊บนี่ครับรัศมีการดั้ม นะ อันนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เออเอาลงอย่างหน่อยลงนิ่มๆครับ นี่ เอา ปึ๊บอืม สำหรับราคาค่าตัวเพิ่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายกันบ่แพงครับย้ำอีกที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ แล้วยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นี่ทางเฮียเพิ่นใจดีครับสามารถจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้ครับดาวได้หรือว่างั้นผู้เครดิตดีมาคุยกันกับเฮียเลยอาจสิบ่ใส่เงินออกรถก็ได้ เอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ